ที่นี้จะมาดูวิธีการที่เขาหยิบแล้วทุกคนนี่ เขาก็ที่ใส่เข่าจนเต็มแน่น อัดงัดเลยนะคะ นี่ นี่จะใส่ข้าวให้เต็มเลยเอาแบบ เอาให้มันเต็มที่สุดเลยค่ะทุกคนนี่ แล้วเราจะทำการเริ่มมาเย็บนะคะ ทุกคน นี่เขาก็จะกวดเข่าให้มันมองนี้ ให้มันได้เยอะที่สุดนะคะ ทุกคน แล้วเราก็จะมีเข็มเย็บกระสอบนะคะ นี่ค่ะ เข็มเย็บกระสอบเราก็จะมาเย็บตรงนี้นะคะ แล้วก็จะกวดเข้าให้มันให้ได้เยอะที่สุดให้มันได้แน่นที่สุดนะคะนี่จะค่อยๆเย็บไปค่ะ นี่นะคะ วิธีเย็บเราก็จะเย็บไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะคือหยิบผ่านนี่แหละค่ะแต่มาอ่า มันก็จะเป็นเข็มนะคะ เราเลยจะให้ดูไม่ได้นะคะ เราเลยจะเย็บไปให้ดูแบบนี้นะคะ ก็จะเย็บเหมือนเย็บผ้าเลย แต่จะอัดข้าวแบบหนักๆค่ะ นี่นี่ค่ะ ทุกคนวิธีหยิบเราก็จะหยิบง่ายๆแบบนี้นะคะนี่ นี่ นี่นะคะ เราก็จะเย็บแบบนี้นะคะ ทุกคนแต่ว่า เราจะให้ มันอาจจะผิดกฎชุมชนนะคะ ทุกคนเราก็เลยจะค่อยๆทำไปค่ะ ดึงให้มันแน่นที่สุดนะคะถ้าถ้ามันแน่นแล้วก็ค่อยๆเอาข้าวเข้ามาอย่างนั้นนะคะ ทุกคน นี่นะคะเขาก็จะเอาเข็มไปแบบนี้แล้วเขาก็จะดึงแบบนี้นะคะ ดึงให้มันแน่นมากที่สุด นี่ค่ะเขาก็จะหยิบขึ้นหยิบผ่านเลยค่ะ เวลาหนึ่งเขาก็ดึงขึ้นแน่นๆทั้งสี่ค่ะ นี่ ส่วนตรงนี้มันยังเป็นนี่เราข้าวลงไม่ได้นะคะ เราจะใส่แบบนี้ค่ะ นี่ นี่นะคะ เราก็จะใส่แบบนี้ เพื่อที่จะเราเราจะใส่ให้มันได้เยอะมากที่สุด นี่ค่ะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อย